ค่ะหนึ่งเลยนะคะ แนะนำให้พักสายตาค่ะ เมื่อเรามองระยะใกล้เป็นเวลานานๆ ใช้กฎ ยี่สิบ ยี่สิบ และ ยี่สิบ นะคะ นั่นก็คือเมื่อเราใช้สายตาระยะใกล้ติดต่อกัน ยี่สิบ นาที ให้พักสายตา ยี่สิบ วินาที โดยการมองออกไปไกลๆเลยค่ะ ยี่สิบ ฟุต หรือ หก เมตร นั่นเองค่ะ หรืออาจจะพักสายตา หนึ่ง นาทีทุกๆ ครึ่งชั่วโมงค่ะถ้าหากว่ามองใกล้เป็นนานๆ ติดต่อกันเกิน หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว แนะนำให้พักสายตาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ประโยชน์ของการพักสายตาตรงนี้จะช่วยให้เราไม่เกิดการเพ่งค้างนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ คือไม่ควรใช้สายตาในที่ที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอค่ะ ข้อสามนะคะ ไม่ควรอ่านหนังสือที่มีตัวขนาดเล็กๆ มากเกินไปนะคะ เพราะจะไปกระตุ้นทำให้เราเกิดการเพ่งมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ และข้อที่สี่นะคะสำคัญมากเลยค่ะ นั่นก็คือแนะนำให้มาตรวจวัดสายตากับผู้เชี่ยวชาญค่ะ เพื่อจะได้แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด และไม่ควรซื้อแว่นมาใส่เองนะคะ หากท่านใดนะคะ ไม่แน่ใจในปัญหาสายตา สามารถเข้ามาปรึกษาได้ฟรีที่คลินิก eyestylesuratธานีนะคะ